สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการเปลี่ยนกลอนประตู Mazda BT ห้าสิบ นะครับไม่โปรนะมันจะเป็นโฉมก่อนตัวโปรนะไอ้รถตระกูลเนี้ยเป็นอะไรกันไม่รู้นะครับกับไอ้ตัวกลอนประตูเนี่ยตัวตัวใหม่สุดก็เป็นนะกลอนชอบเสียนะแนะนำนะครับไม่ต้องไปรื้อมาซ่อมหรอกเปลี่ยนราคาไม่แพงครับมาผมพาไปดูวิธีการติดตั้งนะครับง่ายๆทำเองได้แน่นอนครับ
สวัสดีครับ ช่างนัดนะครับจาก Nut Racing Channel นะครับช่างประจำร้านเรดนะ วันนี้เราอยู่กับ Mazda BT ห้าสิบ ตัวนี้นะครับ มาเป็น Mazda BT ห้าสิบ ไม่โปรนะ มันจะเป็นตัวก่อนตัวโปรนะ ปัญหาคือประตูอ่ะมันปิดแล้วมันไม่ไอกรมันไม่งับนะครับ ประตูหน้าขวานะ หน้าซ้ายนี่ไม่เป็นไรแต่ว่าสั่งกลอนประตูมาเปลี่ยนทั้งคู่นะครับ ปัญหาแรกเนี่ยแก้ไปแล้วนะ เกิดปัญหาที่สองต่อก็คือประตูมันเอาไม่ออกนะครับ พอซ่อมกลอนมาแล้วเนี่ยคือมันเสียแล้วแหละเปิดไม่ออกนะ เดี๋ยวเราจะให้ช่างกุญแจมาลองพยายามงัดมันดูนะครับ คือเดี๋ยวจะใช้อุปกรณ์ของช่างกุญแจน่ะดันให้ประตูมันเด้งออกมานะ ไม่รู้จะไม่รู้จะหลุดหรือเปล่านะ เดี๋ยวค่อยว่ากัน แต่ว่าแต่ตอนนี้จะสอนวิธีการถอดกลอนใส่กลอนของประตูด้านซ้ายก่อนนะครับ อาการมันยังไม่ได้เป็นไร แต่ว่าเดี๋ยวเราจะสอนก่อน เพราะว่าระหว่างรอข้างนู้นเนี่ยเอาออกไม่ได้ มาครับ มาเรามารับชมกันครับ วิธีการถอดกลอนประตูของ Mazda BT ห้าสิบ ตัวนี้นะ
สำหรับคลิปนี้นะครับเราก็ต้องมาขอขอบคุณสปอนเซอร์อย่างเช่นเคยนะครับรองเท้าเบเกอร์นะอย่างที่ผมบอกเขาไม่ได้มีแค่รองเท้านักเรียนนะครับรองเท้าใส่เที่ยวรองเท้าเตะบอลเขาก็มีนะต้องขอขอบคุณทางเบเกอร์ด้วยนะครับที่เอารองเท้ามาฝากกันนะครับคู่นี้น่าจะเป็น rare นะเพราะว่าเห็นที่ขายน่าจะมีแต่สีดำกับสีขาวนะครับสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ facebook dot com slash breakerfutsal ครับ
มาครับมาเรามาถอดประตูกันเนาะ มา ไขควง ไขควงปากแบนนะเพื่อที่จะถอด เดี๋ยวเราจะต้องถอดอันนี้ก่อนถอดไอ้มือไขกระจกก่อนนะครับฮึบแง้มออกมาดูนะมันก็จะมีสลักอยู่แล้วเกี่ยวสลักออก กระจกเนี่ยไม่ต้องปิดลงนะครับเพราะว่าถ้ามันปิดลงมามันจะทำอะไรยาก มันจะติดมือหมดเลยโอเคหลุดแล้วนะถอดมือออกเสร็จมีน็อตสองตัวนะครับมีน็อตตรงนี้ตัวหนึ่งนี่นะแล้วก็น็อตในมือตัวหนึ่งแล้วก็มีกิ๊บอ่ะถอดอันนี้ออกนะดึงออกเสร็จแล้วเราแกะกิ๊บตรงนี้อีกตัวหนึ่งเดี๋ยวเอางามๆมางัดออกก่อนโอเคหลุดหมดแล้วนะดึงฝามันออกครับนี่นะ อ่ะดึงฝามันออกฝามาเก็บไว้ก่อน ต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะต้อง ถอด ตรงนี้ออกมา ถอดกรอนตรงนี้ออกถอดปลั๊กตรงนี้ออกก่อนแล้วจะล้วงออกนะครับ ปึ๊บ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  อ่ะ กรอนอันนี้ก็ต้องเอาออก ต้องถอดมือกรอนออกเลยนะครับมีน็อตยึดตรงนี้ตัวหนึ่งไขน็อตออกก่อนเพราะเดี๋ยวเราจะเอากรอนออกกรอนมันจะหมุนลงข้างล่าง นะ ข้างในมือเนี่ย มันจะมีตัวล็อกอยู่ข้างในนะครับผมให้ดูข้างในนะข้างในมือเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหม มันจะมีกรอยู่มันจะมีขาล็อกอยู่ข้างในแกะขาล็อกสองอันนี้ออกนะครับเอาออกจากเอาออกจากมือดึงประตูนะ นี่ดึงอันนี้ออกก่อน แล้วก็ดึงเหล็กอันนี้ออก นี่ก็เกี่ยวพลาสติกออกไป แล้วก็ดึงออกพลาสติกนี่สำคัญนะครับมันเป็นตัวล็อกเหล็กนะไม่ให้ขามันหลุดนะครับเพราะฉะนั้นอย่าให้มันหายไปไหนนะ อ่ะตอนนี้หลุดออกมาหมดแล้วอันนี้เราก็แกะออกจากกิ๊บ นี่นะ ออกมาหมดออกมาหมดแล้ว แต่ผมจะถอดกรออกนะครับ ดึงปลั๊กตรงนี้ออกให้หมดก่อน นะตรงนี้มีปลั๊กอยู่เดี๋ยวเราไขน็อตสามตัวครับโอเคนะ เดี๋ยวเราไขน็อตสามตัวนี้ออกก่อนนะ เรียบร้อยครับ ไขเสร็จแล้วเราก็ถอดออกมาเลย ดึงขึ้นตรงนี้หน่อยตรงนี้มันจะมี ไอตัว เกี่ยวนิดนึงมีน็อตตรงนี้ตัวหนึ่งไขตอนต้นนี้ออกก่อน แล้วจำได้ว่าต้องเอารางออกด้วยรางกระจกอะนะ เดี๋ยวผมหาก่อนนะว่ารางกระจกน็อตตัวไหนนะเอาไขน็อตตัวนี้ออกก่อน อ่าน็อตตัวนี้เป็นน็อตตัวยาวนะครับเกี่ยวปล่อยตัวยาวเอาตัวนี้ออกก่อน ปั๊บ ติดไหม ติด ติดรางกระจก ไขรางกระจกตรงนี้ออกนะครับน็อตเบอร์สิบนะ อือหือแน่น เยอะ นี่หลุดแล้วรางกระจกข้างในผมให้ดูก่อนงี้รางกระจกข้างในนะครับ นี่นะที่เราไขน็อตออกเมื่อกี้เนี่ยมันจะมีรางกระจกอยู่ ไม่รู้เห็นมั้ยนะ มันยกรางกระจกออกได้ ปึ๊บนี่ เห็นไหมยกรางกระจกมันขึ้นมาก่อนไม่งั้นเราจะเอากรออกไม่ได้นะมันขวางกัน เนี่ย เสร็จแล้วกรเนี่ย นี่ นี่ ออกมานี่ ออกมานี่ออกมานี่ นี่ออกมานี่ละเห็นไหม นี่ นะเท่านี้เป็นเรียบร้อยครับ นะเดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนตรงนี้กันนะมือเดิมนะเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนตัวนี้กันกลอนประตูที่เราถอดออกมานะครับนี่นะ เห็นไหม ไอชิ้นเนี้ยเราไม่เอาละชุดเนี้ย เราจะเอามือ นี่ ผมจะถอดมือให้ดูก่อนวิธีถอดมือถอดงี้นะครับดันดันสายออกมา อ่ะแล้วก็บิดบิดมันลงมามันจะมีร่องอยู่ แล้วก็เกี่ยวแล้วก็เอา ล็อกมันลงไปเลยเห็นไหมอันนี้ก็เหมือนกัน ออกจากล็อกมาครับแล้วก็บิดหา นี่แค่นี้เอง เสร็จแล้วเราเอาอันใหม่ที่เราเบิกมาใหม่นะครับนี่เห็นไหม นี่นะ ใส่เข้าไปครับ เราอยากรู้ว่าอันไหนเป็นล็อกนะ กันกันพลาดนะแต่ว่าเขาจะมีสีสีสายไฟสีสีสายมาให้ดูนะครับแต่ว่ากันพลาดเราลองดู นี่อันนี้เป็นล็อกอ่ะ นี่ สีดำนี่เป็นล็อก ล็อกอยู่นี่ นะ นี่สีดำนี่เป็นล็อก สีดำอยู่ข้างบน ใส่ลงไปงี้ อ่า ไม่ใช่อยู่ข้างบนเนี่ยสีดำอยู่ข้างล่างใส่ลงไปงี้ปั๊บแล้วก็บิดล็อกนะ สีขาวนี่มันเกี่ยวจากข้างล่างนี่ ปั๊บแล้วก็ล็อก เรียบร้อย เราก็เอา ชุดเนี้ย เนี่ยที่เราใส่แล้วเนี่ย เอาขึ้นไปใส่ไว้ เอาเข้าไปใส่ ตรงกลอนประตูให้เหมือนเดิมนะครับเหมือนตอนที่เรารื้อออกมานะขออนุญาตไม่ถ่ายตอนใส่นะเหมือนกัน เหมือนกับตอนถอด ถอดมาไงใส่ใส่เข้าไปอย่างนั้นนะครับแล้วเดี๋ยวเรา ช่วงเย็นเดี๋ยวเรารอช่างกุญแจมาเดี๋ยวเราจะมาดูนะว่า ไอประตูที่กรขัดเนี่ยเราจะรื้อออกมายังไงนะครับอ่ะผมขอตัวไปใส่ ไอกรประตูก่อนนะ
ถ้าดูคลิปแล้วถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ